สวัสดีค่ะ เข้าครัวกับป้าเล็ก เมนูวันนี้มาทำข้าวยำกินกันค่ะ ข้าวยำถั่วพูกินกับหมูย่างนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ เมนูนี้ทำง่ายๆนะคะ วิธีทำนะคะก็นำข้าวมานะคะ แล้วก็หอมแดง ถั่วพูค่ะ เม็ดกระถินนะคะ ใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะสำหรับเม็ดกระถิน แล้วก็โรยพริกป่นค่ะ น้ำปลาร้า น้ำปลานิดหน่อยค่ะ บีบมะนาว ใบสะระแหน่ขาดไม่ได้นะคะ หลังจากนั้นก็คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ชิมรสชาติตามชอบนะคะ ของป้าเล็กก็จะเปรี้ยวนำนะคะ เปรี้ยวเค็มแล้วก็เผ็ดตามค่ะ เสร็จแล้วก็เสิร์ฟนะคะ เสิร์ฟกับผักสดนะคะ แล้วก็หมูย่างที่เราเตรียมไว้นะคะ เมนูนี้กินกับผักสดนะคะ จะอร่อยมาก เครื่องเคียงนะคะ ก็จะเป็นหมูย่าง หรือว่าเป็นอย่างอื่นก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นไข่ต้มปลาทอด หรืออื่นๆที่เรามีนะคะ เข้าได้กับทุกเครื่องเคียงค่ะ อร่อยมากค่ะ ลองทำรับประทานนะคะ เมนูนี้ทำง่ายแล้วก็อร่อยมากๆค่ะ ป้าเล็กก็ดัดแปลงมาจากข้าวยำปักใต้นะคะ เมนูนี้ทำกินบ่อยๆค่ะ แต่ไม่ได้ทำคลิปนะคะ วันนี้ก็ได้โอกาสทำคลิปแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ โรยด้วยเม็ดกระถินซ้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟค่ะ ลองทำรับประทานกันดูนะคะ เมนูนี้รับรองว่าอร่อยไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบคลิป ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจทุกไลค์แล้วก็ทุกแชร์ค่ะ